โอ้เอาอีกแล้ว โอ้หัวหมุนติ้วๆนะ กินรัวๆเลยตอนเนี้ย เอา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  นะครับ <coughs> ส่งงานหมายประตูสองนะ เนี่ยตอนนี้ก็บ่ายสามโมงกว่าแล้วนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูที่ผลงานของเรา ลงเบ็ดประมาณแปดโมงอ่าแปดโมงครึ่งนะแปดโมงยี่สิบนะครับเดี๋ยวมาดูผลงาน ไซส์สวยๆก็เยอะอยู่นะครับนี่โอ้โหทำเป็นเล่นไป โอ้ ไซส์สวยนะไซส์สวยงั้นเลย ดู โอ้นี่ฝ่ามือเลยเนี่ย โอ้ไซส์ฝ่ามือก็มีเยอะอยู่ ประมาณนี้นะครับเป็นไงล่ะนี่ <laughs> โอเคครับนี่ไซส์สวยๆนะครับคัดไซส์ทั้งนั้นเลยนะครับตัวเล็กไม่เอานะ เราคัดไซส์แต่ไซส์สวยๆทั้งนั้น ประมาณนี้นะครับ ลงเบ็ดประมาณแปดโมงแปดโมงเอ่อยี่สิบนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามโมงนะครับประมาณนี้เป็นไงครับ <laughs> พามาชิมลางครับพามาชิมลางครับ หมายคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ ประมาณนี้ครับสำหรับหมายประตูสองนะครับวันอันนี้วันอะไรวันศุกร์นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีเหยื่อนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับว่าผมใช้เหยื่ออะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับปลากินดีไหมค่อนข้างกินดีอยู่นะครับแต่ว่าคลื่นลมแรงไปหน่อยนะครับประมาณนี้ไซส์สวยๆก็พอมีนะอันนี้เนี่ย นี่ไซส์สวยๆปลาอ้วนนะครับปลาอ้วนปลาไม่ผอมนะ ประมาณนี้นะครับ ก็บันเทิงอยู่นะครับ วันนี้ พอได้บันเทิง เดี๋ยวสูตรเหยื่อเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับ ว่าใช้อะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวขึ้นให้ดู ประมาณนี้ครับสำหรับหมายคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิหมายประตูสองนะครับ ประมาณนี้ สำนี่แหละครับ จวดจวดครับ เดี๋ยวรอบหน้า ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน thank you yeah <laughs> ใครที่ไม่มีสูตรเหยื่อนะครับ ไม่รู้จะแต่งเหยื่อยังไงนะ นี่นะ มีอยู่ห้าอย่างนะครับ มีรำระเบิด มีขนมปังลุงปลาเกตนะครับ แล้วก็หัวอาหารปลานิล เอาโอเมก้าสอง แล้วก็ลำ ลำอะไรก็ได้ครับ หนึ่ง อันนี้คือสูตรด้นสดนะ สูตร เอ่อ สูตรสำหรับ เราไม่ได้หมักมานะครับ เราก็จะประมาณนี้เนาะ อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมนะครับ ตะกร้อตายนะ ขอ ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ อุปกรณ์ ประมาณนี้ รายละเอียดเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นให้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะฮะ ประมาณนี้เด้อ นะครับ เกี่ยวเม็ดโฟมนะฮะ แล้วก็อะไรนะ มี มันหมู มันหมูหมักไข่เป็ดด้วยนะครับ นี่นะ ปั้นก้อนน้อยๆพอ นี่ ลุงมะนาวน้อย เม็ดโฟมนะ เม็ดโฟมสามคัน อ่า มันหมูคันหนึ่งนะ มันหมูหมักไข่เป็ดนะ นี่ ทีเด็ดนะครับ รอชม รอชม ครับผม นี่ สายประตูสองนะ เบ็ดสี่คันนะครับ <laughs> อยากสิบผาก